อุ้ยอายอายลีลีลีอาย <laughs> เอ้ย เอ้ยอายเด้เอ้ย พวกเห็นนายหอม <laughs> เอ้ยอายเด้อายเด้ เอ้ย ส่งกันนะ ส่งเออวีเบิ่งก็ ให้อีฟน โอ้ยอายบ่มืดแล้วแม่ตาใหญ่ๆฮะ มืดแล้วแม่ เอ้ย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  มืดขึ้นมาตาใหญ่ๆฮะ ตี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  เอา หลับแล้ว หลับแล้ว กระดึกกระดึกกระดึกถอยกลละถอยกลละ ถอยกลเลย <laughs> เอาถอยลงมาถอยลงมา กินแล้วไหม อีลาบ่มาเบิ่งบ่อ้าย มันบ่มีเลขบ่เนาะทางล่างมันนี่ เออ ละ ลาเบิ่งนี่
เดี๋ยวมา
มาเบิ่งนี่นะ <laughs> มาเบิ่งซื่อๆก็จะไปวะ มาเบิ่งไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ย่างมาเบิ่งนี่นะ <laughs>
โยนจะค่อยไหน
ก็จะโยนในเจ้ายังเป็นบาบอก <laughs>
ไปรอแล้ว จะพาไปที่มั้ย
เอาก็จะไปทิ่มไปไหนก็จะออกไว้ล่างบานเลย ออกนอกหัวได้ไปไว้ทงหน้าพุ่น
เดี๋ยวก่อน